สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับคลิปซีซั่นบวกบวกนะคะ หรือว่าซีซั่นคืออะไรแบบสรุปย่อนะคะ โดยแม่บ้านจะทำเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมของซีซั่นบวกบวกเข้าไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วยนะคะ เพียงแค่ส่งลิงก์ให้กับทางร้านเท่านั้นเอง วิธีการเติมนะคะ ก็สามารถดูตรงคลิปของแม่บ้านได้เลย หรือว่าจะสอบถามโดยตรงกับทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีช่องทางติดต่อสองทางด้วยกันคือทาง ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็เพจ Facebook นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ส่วนเรื่องเรทราคานะคะ สามารถเช็คได้ตามนี้เลย หรือว่าเช็คกับทางร้านได้นะคะ เพราะว่าเรทราคาเนี่ยมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพราะฉะนั้นก่อนเติมทุกครั้งแนะนำให้ถามทางร้านก่อนนะคะอันดับแรกนะคะ ขออนุญาตกล่าวถึงเอ่อระบบซีซั่นก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ซีซั่นสรุปแล้วคืออะไรเอ่อตอนนี้ซีซั่นนะคะ เป็นซีซั่นที่ไม่มีปิดนะคะ ก็คือจะอยู่ไปตลอดถาวรเลยนะ ก็คือจะไม่มีวันปิดนะคะ ซึ่งซีซั่นเนี่ยจะเราสามารถเข้าไปสร้างได้นะคะ โดยที่ทุกคนเนี่ยจะมีตั๋วให้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตั๋วเลย คือตั๋วเนี่ยจะอยู่ข้างนอกนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงหน้าสร้างตัวละครนะคะ มันจะมีให้ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดคุณมีจุดสีเหลืองขึ้นแสดงว่าคุณมีตั๋วหนึ่ง แต่ว่าคุณน่ะสามารถสะสมตั๋วตัวละคร ตั๋วตั๋วซีซั่นเนี่ยได้สูงสุดแค่ห้าตั๋วนะคะ ซึ่งทางเกมเนี่ยจะแจกมาให้เราเรื่อยๆนะคะ หากคุณไม่เล่นเนี่ยมันก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ห้าอันนะคะ หรือว่าห้าตั๋วนั่นเอง แล้วถ้าคุณเล่นอยู่อย่างตอนนี้ของแม่บ้าน พูดง่ายๆคือมีตัวละครอยู่นะคะ มันก็เลยขึ้นติ๊กถูกแบบนี้ ถ้าแม่บ้านกดจบการศึกษาของตัวละครนี้ออกไปเมื่อไหร่ มันก็จะถือว่าตั๋วเนี่ยถูกใช้ไปก็จะเหลือสองจุดประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกมีแค่สองแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเพิ่มตั๋วใหม่เข้ามานะคะ แม่บ้านก็เลยมีทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับซีซั่น ตัวละครซีซั่นนะคะ ขออนุญาตพูดแบบสรุปย่อเลยนะคะ ตัวละครซีซั่นเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบว่าเราต้องสร้างใหม่ขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันจะเป็นตัวที่สามารถใส่ได้เฉพาะแค่ของนารุ กับเอ่อของทูบัลล่านะคะ ซึ่งของนารุนะคะ ให้เราทำจาก quest เนื้อเรื่องนะคะ เราจะได้รับมาเรื่อยๆ ได้รับหินการตีบวกนารุมาด้วยนะคะ มันจะชื่อว่า หินแป๊บนึงนะมันจะชื่อว่าหินดำแห่งการเริ่มต้นนะคะอ่าใช้หินตัวนี้แหละตีบวกนะคะแล้วพอเราทำเป็นนารุวีเมื่อไหร่เราก็กดแลกเป็นอ่าเอกทูบาร่าได้เลยนะคะเราไม่ต้องทำทูบาร่าเองนะเราเอาของนารุนี่แหละทั้งตัวแลกเป็นของทูบาร่ายกเว้นประดับนะคะประดับเนี่ยซึ่งประดับเนี่ยเราจะได้จากการเลเวลตัวละครเราแล้วเราก็จะได้จากในตัววายด้วยนะคะเขาจะแจกมาให้อยู่เหมือนกันบางส่วนแต่บางส่วนของประดับก็ต้องทำเองนะคะอย่างเช่นส่วนสร้อยอย่างอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นน่ะก็จะค่อยเอาหินดำกันเวลาไปแลกอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ เอ่อต่อไปเป็นเรื่องบัตรผ่านซีซั่นนะคะ บัตรผ่านซีซั่นนะคะก็คือ เอ่อเราอ่ะจะเลือกที่จะเติมบัตรผู้ดำหรือไม่เติมก็ได้นะคะบัตรผู้ดำเนี่ยจะอยู่ที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเอ่อแม่บ้านซื้อไปแล้วเนาะมันก็เลย <laughs> มันก็เลยจิ้มไปไม่ได้ ทีนี้บัตรผู้ดำนะคะคือมันจะมีให้ทุกซีซั่นเลยก็คือคุณมีกี่ตั๋วคุณก็สามารถซื้อได้ตลอดตามตามตัวละครซีซั่นที่คุณสร้างเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็ราคาก็แรงอยู่นะคะยกเว้นตอนที่จะแบบลดราคาหรือได้ตั๋วลดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งก็ถามว่าซื้อบัตรผู้ดำเนี่ยคุ้มไหมคุ้มนะคะคุ้มมากเลยแต่ว่าถ้าให้ซื้อทุกรอบก็กระเป๋าฉีกเหมือนกันทางนี้ทางนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าอยากจะซื้อไหมซึ่งของต่างๆในนี้นะคะสามารถใส่คลังได้นะคะแตรเขามาอะไรพวกเนี้ยใส่ได้หมดเลยสมมติว่าคุณจะมาเล่นซีซั่นแล้วเอาแตรเขามาไปให้ตัวหลักตัวรองตัวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะโอ้ก็ชุดแพรก็เหมือนกันนะคะจะเป็นชุดเริ่มต้นของทุกอาชีพนะคะก็จะประมาณนี้ส่วนของข้างหน้านะคะทุกคนจะได้เหมือนกันหมดแต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็คือต้องเติมเพิ่มเอานั่นเองนะคะซึ่งก็แล้วแต่แล้วก็เรื่องของเหรียญนะคะเหรียญตาแห่งการเดินทางเนี่ยทุกคนจะได้อยู่แล้วประมาณหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนี่แหละถ้าคุณเติมเพิ่มคุณจะได้ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบเหรียญนะคะโดยประมาณนี้ซึ่งจริงๆถามว่าจำเป็นต้องเติมเพื่อเอาเหรียญตาแห่งการเดินทางไหมส่วนตัวมองว่าถ้าคุณไม่มีงบอะค่ะถ้าไม่มีงบนะคะก็เน้นเล่นเล่นเล่นหลายๆตัวเอาเล่นหลายๆซีซั่นเอาแต่ถ้าเกิดคุณมีงบอย่างเงี้ยก็แบบเออขี้เกียจเล่นอาจจะเล่นแค่สามตัวแล้วก็เติมเอาอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหรียญตาแห่งการเดินทางนะคะมันจะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะแลกของได้ต่างๆตามนี้นี่แม่บ้านมีสี่ร้อยกว่าเหรียญแล้วเพราะว่าแม่บ้านก็เล่นเก็บมาเรื่อยๆนะคะเติมบ้างไม่เติมบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เติมเนาะแต่รอบนี้ต้องบอกก่อนว่าแม่บ้านเติมเพราะแม่บ้านจะเอาเตะเขามาให้โดซานะคะแค่นั้นเลยทีนี้ของรางวัลพวกนี้จริงๆต้องบอกว่ามันมีการเพิ่มมาเรื่อยๆด้วยนะตอนแรกมันไม่ได้มีเยอะเท่านี้นะคะอันนี้มันมีการเพิ่มเข้ามาก็จะมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนได้ตระกูลละหนึ่งครั้งแล้วก็มีสิ่งที่แลกเปลี่ยนแบบตลอดได้เลยนะคะก็มีเหมือนกันซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวเออเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกวิเคราะห์ให้อีกทีนึงแล้วกันนะคะเรื่องเหรียญตาแห่งการเดินทางแบบปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยว่าเออใครควรแลกอะไรใครเป็นผู้เล่นสายไหนประมาณยังไงนะคะเพราะว่าถ้าพูดในคลิปนี้ทีเดียวน่าจะยาวมากก็อันนี้จริงๆก็ยาวแล้วแหละ เอออ่ะเรื่องเหรียญตาซีซั่นเหรียญตาเดินทางอันนี้ขออนุญาตทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวทำเป็นเวอร์ชันใหม่ให้ของปีนี้เนาะ เอ่อตัวละครซีซั่นนะคะสามารถไปได้ทั้งเซิร์ฟซีซั่นและเซิร์ฟธรรมดาเลยแต่สำหรับตัวละครทั่วไปนะคะจะไม่สามารถมาที่เซิร์ฟซีซั่นได้เนาะก็จะมีให้ดูแบบนี้อืมเนี่ยซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองนะคะ อ่ะทีนี้เอ่อน่าจะหมดแล้วนะคะเรื่องของซีซั่นเนาะต่อไปจะเป็นเรื่องของซีซั่นบวกบวกนะคะหรือว่าเป็นกิจกรรมซีซั่นละกันนะคะก็คือเขาเหมือนมาแบบช่วยเพิ่มเติมให้เราซึ่งถือว่ามีความเจริญหลายๆอย่างด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยก็คือกิจกรรมซีซั่นพิเศษหรือซีซั่นบวกๆนะคะจะอยู่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะคะซึ่งซีซั่นนี้มันพิเศษยังไงก็คือในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะคะจะคูณค่าประสบการณ์ต่อสู้ไปเลย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือแบบไปฟาร์มกันแบบ ก็คือจะไปฟาร์มจากอะไรก็คือคุณแบบเวลเร็วแน่นอนนะคะแล้วก็ซีซั่นบวกๆนะคะก็แจกม้าด้วยก็คือ แจกม้าในที่นี้หมายถึงว่าหมายเป็นม้า tier แปดนะคะที่คุณจะได้รับเอ่อ skill หัวทองไปเลยห้าอันนะคะปกติจะเป็นแค่สี่ซึ่งอันนี้ก็จะให้ไปเลยนะคะห้า skill นะคะแทบจะเป็นหัวทองอยู่แล้วเนาะก็จะได้วิ่งเต็มฝีเท้าความเร็วชั่วพริบตาต่อเนื่องความเร็วชั่วพริบตาวิ่งด้านข้างและรวดเร็ววิ่งด้านข้างนะคะ จัดกันไปเลยจุกๆตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณบรรลุเลเวลหกสิบนะคะรับกล่องกับเริ่มต้นอันหรูหราไปเลยนะคะซึ่งเอ่อสามารถทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะอันนี้ก็คือแจกแค่ครั้งเดียวเนาะก็คือสมมติมีสามตั๋วอย่างเงี้ยก็คือได้ครั้งเดียวแต่สำหรับอันอื่นๆนี่แจกตามตั๋วที่เราเล่นเลยนะคะจนกว่าจะเอาว่าก่อนสามสิบเอ็ดตุลาคมนั่นเองนะคะ ซึ่งกล่องการเริ่มต้นอันหรูหรานะคะจะแจกนาฬิกาพกของแพทรีจิโอหรือว่าแพทเออไม่ใช่แพทแต่ว่านาฬิกาพกมานีนะคะถ้าใครเคยเห็นเดี๋ยวแม่บ้านทิ้งคลิปไว้ให้เนาะก็คือเหมือนกันเลยประมาณนั้นนะคะ เราแต่เขาเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะโดยประมาณนี้อืม ต่อไปก็จะเป็นเออแล้วก็จะได้รับกล่องอาวุธหลักนะคะก็คือเป็นอาวุธบอสระดับจัตวานะคะ ไอ วี ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นคาจาคาดันเดเลียนคูทุมเนาะไม่ได้นูเวอร์นะแล้วก็ส่วนชุดเกราะนะคะจะเป็นหมวกกริฟฟอนเกราะต้นไม้ถุงมือเบครองเท้าอุปกรณ์นะคะแล้วก็รับเครื่องประดับคาโพเทียไปเลยทั้งตัวนะคะสร้อยคาโพเทียหนึ่งเข็มขัดคาโพเทียแหวนคาโพเทียต่างหูคาโพเทียสองอันนะคะโอ้ ก็จะประมาณนี้สำหรับนาฬิกาพกของเพลิจิโอให้แม่บ้านสรุปย่ออีกรอบหนึ่งเลยก็คือมันคือเอาไว้ copy level ตัวละครนั่นเองนะคะก็คือคุณจะได้มีเลเวลตัวละครหกสิบเอ็ด สองตัวนะคะก็จะประมาณนี้เลยแต่ quest เคิร์ดอะไรก็คือต้องทำเองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้มีการปรับเรียบร้อยแล้วนะคะให้ตัวละครทั่วไป สามารถดำเนิน quest หลักฉบับเรียบง่ายได้ก็คือสามารถข้าม quest ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเงื่อนไขการทำ quest ก็คือเหมือนเดิมนะคะ คุณต้องเคยสำเร็จ quest สัตว์เลี้ยงแมวจูวนาของบาเรสก็คือตรงเคยสำเร็จ quest ตรงเมเดียเลยไปจนถึงแมวจูวนายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะข้าม quest ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวซีซั่นหรือตัวละครทั่วไปนะคะ แล้วก็ช่วงเวลากิจกรรมซีซั่นบวกๆเนี่ยนะ คือถ้าเราไปตีบอสนะคะคาจาคาคาราดาโนเวอร์คูทูมโบราณและโอฟินนะคะ เราจะมีโอกาสนะคะได้รับสารเร่งปฏิกิริยาแปรธาตุโอมูล ห้าถึงสิบ อัน แล้วก็รับชิ้นส่วนโอลุน โอคิวลูอาไปเลยหนึ่งอันนะคะ ซึ่งก็คือเป็นของที่เอาไว้แปรสภาพอาวุธหรือชุดเกราะบอสนะคะ ให้เป็นระดับเบญจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ก็คือไม่ต้องนั่งทำอ่ะ ดอกมาเป็นชิ้นเลย แล้วก็สามารถที่จะ อืม เอ่อ ซึ่งเขาก็บอกว่ารับได้หนึ่งอันเมื่อกำจัดบอสห้าชนิดด้านบนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะประมาณนี้ ซึ่งถือว่าอันเนี้ยดีมากนะทุกคน คือเป็นการเร่งให้คุณแบบทำทูบาร่าได้เร็วมากๆ ฉะนั้นอย่าลืมไปตี World Boss กันด้วยนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดเลย แล้วก็มีการผ่อนปรนวัตถุดิบสำหรับการสนับสนุนจากกิลโอมูลนะคะ ก็คือสามารถทำเอ่อประดับ V ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีการลดของทำลงเช่นเดียวกัน ซึ่งเขาก็บอกอีกนะว่าถึงแม้ว่ากิจกรรมซีซั่นพัทจะหมดแล้วอ่ะ ก็จะยังมีอยู่ยกเว้นอันนี้นะ ยกเว้นอันนี้นะคะ ยกเว้นเอ่อรับไอเทมวัตถุดิบสำหรับพัฒนาอุปกรณ์อันเนี้ย ไม่ถ้ากิจกรรมหมดก็คือหมดด้วยก็คือหมด สามสิบเอ็ด ตุลา แต่ว่าเอ่อ quest ข้าม quest เนี่ยอยู่ก็คืออยู่ถาวรเลยแหละเอาง่ายๆ แล้วก็อันนี้ quest รายสัปดาห์รับวัตถุดิบผลิตน้ำทิพย์วิญญาณแห่งโอเน็ตและโอดอนนะคะ ก็ปรับใหม่นะคะ ให้เป็นรับ quest รายสัปดาห์ทั้งหมด หก อันด้านล่างได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือสามารถแบบปั๊มได้เลยนะคะ ก็คือสามารถทำเอ่อรับของเอาไปทำยาถาวรมานาและเลือดได้เลยนะคะ ทุกสัปดาห์ โดยที่ปกติมันจะทำได้แค่แบบเลือกต้องเลือก quest ใด quest หนึ่งนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องเลือกทำให้หมดเลย แต่ว่าทำพร้อมกันไม่ได้นะ ก็คือหมายถึงว่ารับสมมติว่ารับความทรงจำของบรรทราอยู่อย่างเงี้ย ก็ต้องทำให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปรับกระดิ่งเสียงใสอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะ คือมีกิจกรรมให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู หมายถึงกิจกรรมอันนี้ก็คือสามารถรับเพิ่มได้เป็นเจ็ด quest นั่นเองนะคะ มันมีกิจกรรมอยู่ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ นี่กิจกรรมนี้อีกเช่นเดียวกันก็คือสามารถรับเพิ่มได้อีกเป็นเจ็ด quest ไปเลยนะคะ ทุกคน จุกๆกันไปเลย โอเคค่ะ ก็จำประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะคะ ก็อันนี้แม่บ้านก็สรุปย่อคร่าวๆมาให้เลยนะคะ ว่าเอ้ยทำไมมันถึงน่าเล่นนะคะ รอบนี้เพราะของรางวัลต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลย ถ้ายังไงก็ เออถ้าใครยังมีคำถามอะไรอยู่หรือว่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องซีซั่นอยู่ก็สามารถสอบถามแม่บ้านได้นะคะแม่บ้านไม่กัดเออก็ยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย